ครับ วันนี้มีรถ BM Series 5 523i มาทำปลายออกสองข้างพร้อมหม้อพัก เอาเสียง เอาสวยงาม ก็เดี๋ยวเรามาทำกัน ตัดก่อน ตัดเลย ตอนนี้ติดตั้งปลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลายสวยงาม คู่ซ้ายขวา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน ครับ เสียงของท่อเนี่ยจะต้องสั้นเร่งและเสียงสั้น ไม่ค้างยาวรถถึงจะวิ่งดี ลองมาฟังเสียงท่อกันครับ อัดเสียงหน่อย พอแล้วปอง
Yeah. Yeah.